นี่พี่น้องพากันอาบน้ำอาบท่าแล้ว สวัสดีครับ มาหาเลาะแนวอยู่แนวกิน มีอะไรกินกันบ้างวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวเป็นแซ่บแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้
ย่างซะก่อนค่ะ เห็นอะไรก็สิแซ่บโพดซุอันซุแนว ร้านค้าหลายแรงพี่น้อง
เป็นตะเหลียแท้
ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาเลิศเลิศพี่น้อง
แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บบ่
ยั่วอยู่เดะล่ะ เมื่อคืนร้านคุณแม่นี่ตั่ว แสดงว่าเลาตามเรามา
เอาแม่ซื้อข้าวไหม
ได้หยังถามแหน่ ได้หยังถามเขาแหน่
ได้หยังกินน่ะ คือกินอาหารเซเว่นที
คือซื้อมาสามกล่องคือบ่ดีจาก
เดินไปลืมไปไม่มีตังค์
กล่องนี่
อุ้ยยังไม่โอนตังค์เอง ไอ้ส่วนเลขบัญชีมาให้
808ป๊าดหลายอย่างแรงพี่น้องร้านตำป่า แหนม แมงทอด ไก่ทอดเกาหลี หลายหลายอย่างพี่น้อง
มันก็บ่ได้เจ็บเด้อหากยันแผลมันอักเสบ
กินยาแก้อักเสบไว้
กินไว้แล้ว มันมียาที่หมอจัดมาให้ยาแก้อักเสบนะกินก่อนเข้าแล้วก็ยาแก้ปวดนะกินหลังเข้า
เออ กินตามหมอ นัดหมอสั่งนั่นล่ะ
แต่หมอเขียนไว้หลังอาหารจนเบิด งงบ่ล่ะ
อืม
เขียนไว้ในซอง
ป๊าดแนวกินหลายแรงพี่น้องเลือกบ่ถูก มีแต่แนวอยากอยากมีแต่แนวแซ่บแซ่บยามหิวซื้อไปว่าซั้น บัดยามซื้อไปแล้วบ่กินบัดนี้ อิ่ม ซื้อหลายหลายอย่างหลาย
กับปลาแซลมอน
ยำเลิศเลิศพี่น้อง
อยากกินไข่ปลาหมึก
ของแม่ซื้อยำเลยอาย
พากันอยากหยังก็พากันซื้อ
อาย
อยากหยังก็พากันกิน
ยำเลยอาย
สรด
โอนได้อายสแกนได้
เลิศ
บ่ได้นี่ไม่ให้
เอาก็มาจะสั่นอินเตอร์
พากันกินยำพี่น้อง บ่เจ็บท้องติ ยำรวมมิตรติ
มันคืออย่าง ไข่ปลาหมึก
เอาน้ำปลาร้าไหม
ปลาร้า
อยากกินกุ้งเผามีกุ้งเผาขายบ่น้อนี่
อะไรอีกไหมคะ มีหอยเชลล์ด้วยนะอันนั้นมันปิด
อยากหยังพี่อยากหยัง เป็นน้ำลายแตกแท้บัดหนึ่งแท้ เป็นตาแซ่บแท้
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เอาอย่างอีกจำหนึ่งเอา
โอ้ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวตั้งอาทิตย์หนึ่งแม่นบอก
บ่ได้กินหลายมื้อแล้วแม่นบ่
เออ
อยากซดก๋วยเตี๋ยวอยากซดร้อนร้อนติพี่ ยั่วยั่วแม่นบ่
เอายำแซลมอน
ยำแซลมอนเนาะ
หลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ยตลาดบักใหญ่หนึ่ง อยากพ้อแบบนี้สู่งานนี่ อยากหยังก็สิได้หาอยู่หากิน ไปบางหม้องบางบ่อนนี่โอ้ยหายากหายนะอยู่ในกินหายาก หลายแฮง พี่น้อง
เขาขายไปไหน
กล่องละ35 สามกล่อง 100
เลิศเด็ดขาด
แซ่บด้วย ระวังโดนพัดลมนะ
เลิศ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 
ป้า
ยั่วยั่ว
ยั่วครับ
ฟ้าว ฟ้าวไปเถอะเนาะเนาะคือ ฟ้าวไปทอด
มา
ตำป่าตำป่า
หาคนมาเต้นแทนฉันอีกเรื่องมันอีก
บอก
เอา
เอา
เดี๋ยวกูให้อีก
มาบอก
บ่เต้นติคือว่าสิเต้นอยู่
เด็กใหม่ลงมาเต้
เออเอาเด็กไปลงมาแทนกันทัน เมื่อคืนเด็กไปลงมาแทนหนู ฉัน
โอ้ยจักว่าไผเป็นไผมารวยค่อยควัก
ยับใส่ตัดอยู่บ่
บ่
ไม่สิสื่อหลายแท้พี่เคลียร์ก่อน
หลายอันหลายอย่าง
กินปลาเมิดอีกเด
อืม
เด็ดขาด แมนบอก
ดูก่อนได้เลยนะครับ ได้เลย
มาบอแพ้ก็อยากเปิดเองแล้วพี่น้อง
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ อืม
คือสิอยากมาสูดอากาศแบบนี้
ตาแซ่บนะพี่น้อง หลายอันหลายอย่าง
มื้อนี้ของกินหลายหลาย
เออ
ก๋วยเตี๋ยวกับพี่จอเฮามื้อนี้ อยากกินเย็นตาโฟ แล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่
ไปย่างพู้นแล้วก็อ้อมไปพู้น ย่างคักคักมันสิได้เซา
เลือดปั่นกับบ่ได้เด้พี่
เออ สายไหมสายใจ ร้านเครปมีบ่น้อนี่เด้อ เบิ่งร้านเครปไว้ก่อน
บ่มีครับมื้อนี้
เครปญี่ปุ่น
ที่ร้านนี้มีถั่วต้มค่ะ มีน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะพี่ บอกไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ขึ้นร้านค่ะ
รีบรีบค่ะ
มีขายค่ะ
บ่ทันได้ตั้งร้านอยู่ เอ้ยบักม่วง คิดฮอดบอสแท้นี่แหม บอสเลามักกินบักม่วง
อีเดียงที่อีอ้วน
หลายแรงพี่น้อง
สิกินก๋วยเตี๋ยว
ไข่ปิ้ง แมลงทอด
ตั๊กแตนมันเป็นตาย้านแท้
มีแต่แนวอยาก เฮ้ย ตุ๊กตามีแต่ตาฮักตาแพงแท้ตุ๊กตา ปลาโป่ง
อยากได้หมอน บ่มีหมอนนอนแล้ว ใส่แตกเบิดแล้ว
ย่างหาแนวอยู่แนวกินก็สิได้หยังกินดอกพี่น้อง หลายหลายแล้วก็เลือกบ่ถูก
อะไรกระโปรงใส่ไหมคะ110 บาทเลยค่ะ
เอาไส้ไก่
นู่นเราฝั่งโน้น
ขนาดสวยๆมากันนะสาวลำดวน อิหยังนี่ขี้ปมบ่นี่ ปมทอด
ละเอียด จิโปม
ปมกับจิ้งหรีด
อันนี้จิโปม
จิปม
แม่นะ
ก็ตัวใหญ่แฮงแท้
ตัวใหญ่คัก
เอาแม่นจิ้งหรีดติ
บ่จิโปมค่ะมันเป็นจิโปมเลี้ยง ตาย้านตาย้าน
ถ้าอยู่ภาคนี้ก็คงไม่ใช่จิ้งหรีด
ขนมจีนร้านน้ำยาร้านนั้นคือเลิศแท้
ภาคเหนืออาจจะไม่ใช่จิ้งหรีด
ของมักเนาะขนมจีนน้ำยาเนาะ กินทอด ทอดแม่
คือสิอยากเปิดคักเนาะแพกะ มันสิอาบคักหั้นแหละ
เปิดออกโลด
มื้อแลงก่อน เพราะว่ามันมีแมงอิหยังมาตอมเลยก็เลยบ่เปิดยามกลางวันนะ
ให้อากาศมันถ่ายเท
อ้าว บ่ได้เข้มขนาดตัว
สรุปเอาดีๆ ทุ่มครึ่งก็ยังทันอยู่ ตัดสินทันอยู่เดะ ทุ่มครึ่งก็ยังตัดสินใจทันอยู่เดะพี่ เลาะหาแนวอยู่แนวกินพี่น้องมีแต่แนวแซ่บแซ่บ
มัน
ไผ
อยาก
อยู่ใกล้แถวเขตอำเภอศรีมหาโพธิ์เนาะพี่น้องเนาะจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังหา โซ้ยข้าวโซ้ยน้ำก็ยังย่างงานแนวอยู่แนวกินหลายคักหลาย นะครับ เดี๋ยวสิพากันย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ไก่ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ